ครับ Ester สารประกอบ ester เนาะ นะ ไปใหญ่ไปโอเค อืม สารประกอบ ester ครับ ทีนี้สารประกอบ ester เอ่อ ทีละประเด็นเหมือนกันก็คือว่า ในสารประกอบ ester ครับหมู่ฟังก์ชันของมันอ่ะ มันจะเป็นลักษณะที่เป็น C double bond O แล้วก็ O อย่างนี้ครับ อันนี้คือหมู่ฟังก์ชันหรือ functional group ของ ester ครับ ของ ester นะ functional group อ่ะ เนาะ หรือเราสามารถเขียนแค่นี้ก็พอฮะ ซี โอ โอ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ทีนี้ ester ครับ มันเป็นสารประกอบที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่าง ระหว่าง การเกิดปฏิกิริยาของแอลกอฮอล์ กับคาร์บอกซิลิกครับ กับ carboxylic acid อืม นะ ester เกิดขึ้นระหว่าง การทำปฏิกิริยาของ carboxylic acid กับแอลกอฮอล์ครับ นะเอาตัวนี้ก่อนนะทีนี้ อ่ะยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าพี่มี ethanoic acid ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช อันนี้คือ carboxylic acid เนาะ ทำปฏิกิริยากับ เอทานอลแล้วกัน ซี เอช สาม ซี เอช สอง โอ เอช นะครับ พี่บอกก่อนว่าปฏิกิริยาแบบนี้เป็น reversible reaction เป็น reversible reaction เนาะ product ที่หนูได้มันจะเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ซี เอช สอง ซี เอช สาม แล้วก็บวกกับ น้ำครับ บวกกับ water ครับ อันนี้คือ ethanoic acid อันนี้ เอทานอล ทีนี้เวลาเราอ่านชื่อของ ester เวลาเราอ่านชื่อของ ester เนาะ มันจะอ่านเป็นเอทิล เอทานโนเอตครับ เอทิลเอทานโนเอตเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังว่ามันมายังไงนะ คือเอทิลตัวเนี้ย มันมาจากชื่อของฝั่งที่เป็นแอลกอฮอล์ครับ อย่างในที่นี้มันคือเอทานอลถูกปะ ดังนั้นเอทานอลเราก็จะเรียกว่าเป็นเอทิลแทน ส่วนฝั่งที่เหลือตรงตัวข้างหลังตรงนี้ครับ มันจะเป็นชื่อของฝั่งที่มาจาก carboxylic acid ครับ ดังนั้นหนูต้องเอาชื่อของ หมู่ของแอลกอฮอล์ขึ้นมาก่อน แล้วตามด้วยคาร์บอกซิลิก นะ โดยเปลี่ยนไอตัว ไอ ซี ตรงเนี้ย เปลี่ยนเป็น เอ ที อี แบบนี้ โอเคนะครับ ทีนี้ ปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นได้ มาดู condition กันนิดนึง condition ของมันก็คือ หนึ่ง starting material starting material นะ จะต้องเป็น อย่างในที่นี้นะ เราพูดถึงในที่นี้ก่อนเนาะ ก็คือจะมี ethanoic acid and ethanol ครับ สอง ปฏิกิริยานี้ครับ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองเนาะ มันต้องมี catalyst ครับ มันต้องมี catalyst ซึ่ง catalyst ที่เราใช้ในที่นี้จะเป็น concentrated sulfuric acid นะครับ concentrated sulfuric acid แล้วอันสุดท้ายครับ condition ปฏิกิริยานี้จะเกิดได้ดีในสภาวะที่เราให้ความร้อนครับ เราต้องมีการ heat ขึ้น เราต้องมีการ heat ให้กับมัน โอเคนะ ซึ่ง ซึ่ง ปฏิกิริยานี้จ้ะ ปฏิกิริยานี้ครับ มันมีชื่อเรียกนะ มันมีชื่อเรียกว่าเป็น esterification ครับ จำชื่อนี้ไว้ดีๆ esterification ปฏิกิริยาการเกิด ester เนาะเรียกว่าเป็น esterification ครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เราจะเรียกกันก็คือเป็น condensation reaction ก็ได้ condensation reaction ก็ได้ โอเคนะ ทีนี้ อ่าโอเค ทีนี้พี่เล่าให้ฟังนี้ ถ้าเราเขียนในเชิงของ mechanism หนูดูนะ สมมุติว่าถ้าพี่เขียน ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ในรูปที่เป็น display formula หนูดูนะ ซี เอช สาม อันนี้เป็นของ อ่า พี่เอาของแอลกอฮอล์ขึ้นก่อน ซี เอช อาร์ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช นะครับ แล้วบวกกับ carboxylic acid ก็คือ C double bond O O H แล้วก็ ซี เอช สาม หนูดูนะ อย่างที่พี่บอกเนาะ คือฝั่งเนี้ยมันเป็นฝั่งของ carboxylic acid ฝั่งขวานะ ฝั่งซ้ายเป็นแอลกอฮอล์ point ที่พี่กำลังจะบอกคือ ถ้าหนูสังเกตจากข้างบนอ่ะ มันมีน้ำที่ remove ออกมาเป็น by product ถูกปะถามว่าน้ำตัวนี้มาได้ยังไง หนูจำไว้เลยว่าฝั่ง carboxylic acid อ่ะ มันจะมีการ remove ตัวไฮดรอกไซด์ออกมา ในขณะที่ฝั่งแอลกอฮอล์ครับ มันจะ remove ไฮโดรเจนออกมา เนี่ย โอ เอช หนูดูนะ โอ เอช จากฝั่งคาร์บอกซิลิก รวมกับ H ที่หลุดออกจากฝั่งแอลกอฮอล์ครับ มันจะ join มันจะ join together เป็น water ครับ ก็คือตามที่เราเขียนไว้ข้างบนก่อนหน้านี้ ดังนั้นจำไว้ดีๆนะ โอ เอช จะหลุดออกมาจากฝั่งคาร์บอกซิลิก โอ เอช หลุดออกมาจากฝั่งคาร์บอกซิลิก ในขณะที่ในขณะที่ H จะหลุดออกจากฝั่งแอลกอฮอล์แล้วรวมกันมาเป็นน้ำครับ รวมกันมาเป็นน้ำครับ เนาะซึ่งถ้าเราเขียนเป็น display formula มันจะได้เป็น ซี เอช สาม C double bond O O แล้วก็ ซี เอช สอง ซี เอช สาม เนี่ยครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้แหละที่มัน represent ความเป็น ester ครับ ตรงนี้แหละคือหมู่ฟังก์ชันของ ester ครับ โอเคไหม ได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่นะ ทีนี้ ด้วยความที่ว่าอันเนี้ยสมการข้างบนที่พี่เขียนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้อะครับ มันเป็น reversible ถูกไหม ซึ่งเราเรียนกันในเรื่องของ equilibrium ไปแล้วว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการเพิ่มหรือลดความข้นของสารตัวใดตัวหนึ่งอะ equilibrium มันก็จะมีการ shift ซึ่งในที่นี้สมมุติว่าถ้าเกิดเราเติมน้ำลงไป สมมติเรา add น้ำลงไปอีกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปฏิกิริยาเนี้ย ตัว equilibrium มันก็จะ shift ไปทางด้านซ้ายถูกปะครับ ผลที่ตามมาคืออะไร ไอตัว yield ของ ester ตัวเนี้ย yield ตัวเนี้ยมันก็จะลดลง ถูกปะดังนั้นเราไม่นิยมที่จะเติมน้ำลงไปในปฏิกิริยาแบบนี้ครับ เพราะมันจะทำให้ yield ของ ester ที่เราต้องการอ่ะมันลดลง โอเคนะ ดังนั้นเราไม่นิยมเติมน้ำนะครับ ในปฏิกิริยา esterification นะ
อือฮึ
อือหือ โอเค โอเค มีอะไรอีกเดี๋ยวนะ อืม แป๊บหนึ่งนะฮะ อืม โอเค โอเคครับ ทีนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูการใช้ประโยชน์ของ ester บ้างครับ uses of ester ครับ มาดูการใช้ประโยชน์บ้างครับ หนึ่ง Ester ครับ นิยมใช้เนาะ use in food flavoring ครับ food flavoring ครับ and perfumes ด้วยความที่ ester มันมีกลิ่นหอมอะครับเนาะด้วยความที่มันมีกลิ่นหอมเนาะดังนั้นมันนิยมใช้เอามาทำเป็นน้ำหอมมั่งหรือไม่ก็เอามาใช้แบบในอุตสาหกรรมอาหารอะไรพวกนี้ครับโอเคเนาะแล้วก็อืมฮึโอเคประมาณนี้โอเคอ่ะอีกประเด็นหนึ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่าอ่าอ่ะทีนี้อีกเรื่องนึงนะครับที่อาจจะต้องเป็นเป็นเกร็ดนิดนึงเนาะก็คือว่าเอะไอพวกสารประกอบ ester ครับพวกสารประกอบ ester พวกเนี้ยมันจะ hardly soluble in water นะอันนี้จำไว้นิดนึงเนาะ hardly insoluble อ่า hardly soluble ขอโทษ hardly soluble in water hardly soluble in water ละลายน้ำได้นิดหน่อยครับละลายน้ำได้นิดหน่อยนะครับเพราะอะไรเพราะว่า this is because this is because the hydroxyl group and the carboxyl group functional groups can form can form a special type a special type of intermolecular force intermolecular force นะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็น hydrogen bond ครับ hydrogen bond ครับ โอเคเนาะดังนั้น พวกสารประกอบ ester ครับ จะละลายน้ำได้ไม่เยอะมาก นะครับ ละลายน้ำได้ไม่เยอะมากครับ เพราะมันจะเกิดการฟอร์ม เป็น intermolecular force ที่เราเรียกว่าเป็น hydrogen bond เนาะกับโมเลกุลของน้ำครับ กับโมเลกุลของน้ำครับ ประมาณนี้ครับ เรื่องของ ester ครับ